สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาดู step การเริ่มต้นการเป็น Blockchain Developer นั่นเองนะครับพอดีว่ามีหลายคนนะครับถามผมมาว่าถ้าเกิดว่าอยากจะเริ่มต้นนะครับเป็น Blockchain Developer เนี่ยต้องเริ่มต้นยังไงนะครับต้องศึกษาเรื่องไหนบ้างนะครับพอดีว่าผมเองเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่สนใจในเทคโนโลยีตัวนี้เหมือนกันนะครับผมก็เลยอยากจะทำวิดีโอนี้ขึ้นมานะครับเผื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆคนนะครับที่อยากจะเป็น Blockchain Developer ในอนาคตนั่นเองนะครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่าเราจะเริ่มต้นการเป็น Blockchain Developer อย่างไรนั่นเองนะครับ เรื่องแรกนะครับทุกคนทุกคนเนี่ยจะต้องกำหนดวัตถุประสงค์แล้วก็เป้าหมายของตัวเองก่อนนะครับสำหรับมือใหม่นะครับผมต้องบอกว่าบล็อกเชนเนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่ซับซ้อนนะครับซึ่งบล็อกเชนแล้วก็คริปโตเคอเรนซีเนี่ยนะครับมันจะมีประโยชน์มากมายเลยนะครับให้เรานะฮะแต่ก่อนอื่นเนี่ยนะครับเราจะต้องค้นหาเป้าหมายของเราเองก่อนนะครับว่าเราต้องการที่จะเรียนรู้นะครับบล็อกเชนนะครับไปเพื่ออะไรนะครับหรือว่าเป้าหมายของเราเนี่ยในการเรียนรู้คืออะไรนะครับเรื่องแรกนะครับทุกคนก็คือไม่ว่าทุกคนเนี่ยอาจจะต้องการที่จะเป็นพนักงานในองค์กรที่ทำเกี่ยวกับบล็อกเชนนะครับหรือว่าเป็นคนทำธุรกิจนะครับที่อาจจะเสนอเรื่องของสินค้าหรือว่าบริการในด้านของบล็อกเชนของตัวเองนะครับทุกคนเนี่ยก็สามารถที่จะเรียนรู้นะครับการเป็น Blockchain Developer ได้นะครับสองก็คือถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยต้องการที่จะเป็นนักพัฒนาบล็อกเชนนะครับที่เกี่ยวข้องกับการเขียนโปรแกรมบล็อกเชนนะครับหรือว่าเราเนี่ยต้องการที่จะเขียนแอปนะครับที่ ใช้อยู่บนบล็อกเชนเทคโนโลยีเนี่ยนะครับก็เราสามารถเรียนรู้ได้นะครับตรงนี้นะครับยกตัวอย่างเช่นในกรณีที่ทุกคนเนี่ยอยากจะเป็นนักพัฒนาบล็อกเชนในองค์กรนะครับทุกคนเนี่ยจะได้ค่าตอบแทนนะครับหรือว่าเงินเดือนที่ดีมากนะครับยิ่งต่างประเทศเนี่ยคือเยอะมากๆนะครับในไทยก็เยอะเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้นะครับนักพัฒนาบล็อกเชนเนี่ยมีความต้องการสูงมากนะครับแล้วก็ความสามารถตรงเนี้ยนะครับมันเป็นอะไรที่ ต้องการนะครับในตลาดมากนะครับก็เลยได้ค่าตอบแทนค่าจ้างที่สูงนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเป็นนักธุรกิจในการที่เราจะสร้างแอปพลิเคชันบล็อกเชนเนี่ยเราก็สามารถที่จะสร้างรายได้จำนวนมากเลยนะครับสำหรับโปรเจกต์ของเรานะครับก็ตรงนี้เนี่ยน่าสนใจมากนะครับผมเลยอยากจะบอกทุกคนว่าไม่ว่าทุกคนนะครับอยากจะไปเป็นพนักงานบริษัทนะครับหรือว่าจะทำธุรกิจของตัวเองเนี่ยการเรียนรู้นะครับการใช้เทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่น่าศึกษานะครับแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับโอเคครับทุกคนหลังจากที่เราเนี่ยกำหนดเป้าหมายของเราได้แล้วนะครับเรื่องที่สองก็คือเราเนี่ยจะต้องเลือกเครือข่ายบล็อกเชนที่เหมาะสมกับเรานั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้ในการเป็น Blockchain Developer เนี่ยนะครับเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องเชี่ยวชาญทุกแพลตฟอร์มบล็อกเชนนะครับเราต้องเลือกเครือข่ายสักตัวหนึ่งก่อนนะครับปัจจุบันนี้ก็จะมี Bitcoin นะครับมี อี โอ เอส นะครับแล้วก็ Ethereum ที่เป็นที่นิยมในหมู่นายจ้างแล้วก็ชุมชนคริปโตมากนะครับตรงนี้นะครับเทคนิคการเลือกเนี่ยก็คืออยากจะแนะนำทุกคนว่าควรเลือกนะครับแพลตฟอร์มที่มันสามารถที่จะ เขียนโปรแกรมได้ดีนะครับ รองรับโทเค็นได้หลายตัวนะครับ แล้วก็มีชุมชนนักพัฒนาที่มีความสามารถคอย support คอยสนับสนุนนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับหลังจากที่ทุกคนเนี่ยเลือกแพลตฟอร์มได้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Bitcoin นะครับ เป็น อี โอ เอส เป็น Ethereum นะครับ ต่อไปเนี่ยเราจะต้องทำความรู้จักกับ DApps นั่นเองนะครับ หรือว่า Decentralized Apps นั่นเองนะฮะ ตรงเนี้ยหากเราต้องการที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับ DApps ประเภทต่างๆนะครับ เราสามารถที่จะดูผ่านไซต์ต่างๆ ได้นะครับ รายการ DApp ที่เราสามารถเข้าถึงได้บนเว็บนั่นเองนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ให้ทุกคนนะครับไปเลือกประเภทของแอปที่เราต้องการสร้างนะครับ ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นการแลกเปลี่ยนแบบกระจายอำนาจนะครับ หรือว่าเป็นพวกแอปเกมอย่างอื่นที่เราเนี่ยสนใจนะครับ ซึ่งตรงนี้เมื่อเราจัดการเรื่องตรงนี้ได้แล้วนะครับ เราก็จะต้องเลือกวิธีที่เราเนี่ยจะต้องการที่จะส่งเสริมตัว DApp ของเรานะครับสำหรับการสร้าง DApp เนี่ยเราจะต้องเข้าใจว่าระบบบล็อกเชนเนี่ยทำงานอย่างไรนะครับ วิธีการเขียน smart contracts นะครับ แล้วก็วิธีการพัฒนา DApps นั่นเองนะครับผม หลังจากที่ทุกคนนะครับรู้จักกับ DApps แล้วนะครับ ต่อไปก็คือเราจะต้องมาเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องมือในการพัฒนาแล้วก็ library ต่างๆ นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมจะสมมุติว่าทุกคนเนี่ยใช้เป็น Ethereum blockchain นะครับ ก็คือทำงานกับ Ethereum blockchain นะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะต้องมาดูนะครับในเรื่องของการทำ smart contracts นั่นเองนะครับ แล้วก็วิธีการสร้าง DApps นะฮะให้มีประสิทธิภาพนะครับ ตรงนี้ทุกคนจะต้องหาวิธีการใช้เครื่องมือที่มันต้องใช้ในงานของเรานะครับ ก็คือตรงเนี้ยมันจะมีตัวหลักๆที่ผมจะแนะนำให้ทุกคนนะครับ ตัวแรกก็คือ Truffle นะครับ Truffle เนี่ยเป็นหนึ่งในโครงสร้างนะครับสำหรับการสร้าง Ethereum DApps Truffle นะครับ เขียนด้วยภาษา Node.js นะครับ แล้วก็มีชุมชนที่เข้มแข็งมากนะครับ มี Community ที่คอย support ดีมากนะครับ ตัวต่อไปนะครับ สอง ก็คือ Solc นะครับ ตัวนี้จะเป็น compiler ของ Solidity นะครับ ที่ใช้ภาษา C plus plus นั่นเองในการเขียนนะครับ ต่อไปนะครับ เว็บ ทรี นะครับ ซึ่ง เว็บ ทรี ตัวนี้จะเป็น library นะครับ ที่เราสามารถที่จะใช้ในการโต้ตอบกับ client Ethereum นะครับ อย่างเช่น Geth Parity แล้วก็ตัวอื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เครื่องมือตัวต่อไปนะครับ ทุกคนก็คือจะเป็น ไอ ดี อี นั่นเองนะครับ ตัวนี้จะมีชื่อว่า Remix นะฮะ ซึ่งเจ้า Remix เนี่ยนะครับ มันจะเป็น ไอ ดี อี บนอินเทอร์เน็ตนะครับ ที่เราสามารถใช้สำหรับการเขียน Solidity Smart Contract ได้นั่นเองนะครับ ตัวต่อไปนะครับก็คือ Ganache นะครับ Ganache เนี่ยมันจะเป็น Ethereum Blockchain ดั้งเดิมนะครับสำหรับการสร้าง DApps นะครับ แล้วก็เขาเนี่ยจะอนุญาตให้เราสามารถที่จะเรียกใช้คำสั่งต่างๆ เพื่อใช้งาน Node Ethereum ได้นะครับ ก็คือจะเป็น Node Ethereum แบบดั้งเดิมนะครับ แล้วก็ทำการรับ address ต่างๆ มานะครับ ที่ อี ที เอช เนี่ยรองรับได้นั่นเองนะครับผม สุดท้ายเลยนะครับก็คือจะเป็น MetaMask นั่นเองนะครับ MetaMask นะครับจะเป็นกระเป๋าเงิน Ethereum นะครับที่สามารถทำงานเป็นส่วนขยายของโปรแกรมได้นะครับ ซึ่ง DApp ส่วนใหญ่นะครับก็จะนิยมใช้ MetaMask นะครับในการทำธุรกรรมต่างๆ นั่นเองนะครับผม โอเคครับทุกคนหลังจากที่ทุกคนได้รู้จักกับเครื่องมือต่างๆ แล้วนะครับ ต่อไปเนี่ยก็คือจะเป็นการลงมือพัฒนา DApp นั่นเองนะครับผม ซึ่งตรงนี้นะครับผมแนะนำว่าตัวที่ทุกคนเนี่ยจะต้องเรียนรู้เป็นหลักๆ เลยก็คือเป็น Solidity นั่นเองนะครับ คือหลังจากที่ทุกคนเรียนรู้นะครับการใช้งาน Solidity แล้วนะครับ ให้ทุกคนเนี่ย moving forward ไปนะครับ ก็คือทำการสร้าง DApp ของตัวเองขึ้นมานะครับ Blockchain เนี่ยจำเป็นที่จะต้องมี DApp นะครับ เพราะว่าไอตัว smart contract เนี่ยมันไม่ค่อย user friendly หรือว่าไม่ค่อยเป็นมิตรกับผู้ใช้สักเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นเราจึงต้องสร้าง DApp นะครับ จึงต้องมี DApp เนี่ยเพื่อให้ผู้ใช้นะครับหรือว่า user เนี่ยสามารถที่จะเข้ามาจัดการส่วนต่างๆ ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราเนี่ยจะไปสร้าง DApp นะครับ เราจะต้องทำความคุ้นเคยนะครับกับการทำงานของ DApp นะฮะ DApp เนี่ยจะประกอบไปด้วยในส่วนของ front end แล้วก็ back end นะครับ เราก็ยังสามารถที่จะทำงานนะครับกับส่วนขยายโปรแกรมได้ด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือ smart contract นั่นเองนะครับ นอกจากนี้เนี่ยเราก็จะต้องนะครับทำความเข้าใจเกี่ยวกับทั้งสาม layer ตัวนี้ครับ ก็คือจะเป็น front end back end แล้วก็ smart contract นะครับ เพื่อเราจะได้มั่นใจได้ว่ามันมีปฏิสัมพันธ์กันนะครับ หรือว่าทำงานกันได้อย่างราบรื่นนั่นเองนะครับ โอเคครับทุกคนนี่ก็คือจะเป็นหัวข้อทั้งหมดเลยนะครับในการที่ทุกคนเนี่ยจะสามารถเริ่มต้นเป็น Blockchain Developer ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับผมอยากจะฝากทุกคนไว้นะครับว่า Blockchain เนี่ยเป็นตัวเลือกอาชีพหนึ่งนะครับที่เยี่ยมยอดเลยนะครับ เพราะว่ามีรายได้ค่อนข้างสูงนะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังเป็นเทคโนโลยีที่มีประโยชน์สำหรับอุตสาหกรรมต่างๆด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยจึงควรนะฮะที่เรียนรู้บล็อกเชนวันนี้นะครับ แล้วก็สนุกกับชีวิตการทำงานของเรานะครับ ไม่ว่าทุกคนจะอยากจะไปเป็นพนักงานในองค์กรที่ทำเกี่ยวกับบล็อกเชนนะครับ หรือว่าเป็นนักธุรกิจเป็น developer ที่อาจจะทำเป็นอ่า product อะไรของตัวเองเป็นบริการของตัวเองเนี่ย ผมมองว่าก็เป็นเรื่องที่ควรเรียนรู้ไว้นะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีประโยชน์ทุกคนได้นะครับ ส่วนตัวผมเองนะครับ ผมเนี่ยเป็น content creator แล้วก็เป็นผู้ประกอบการนะครับ ตรงนี้ผมก็เห็นถึงความสำคัญของบล็อกเชนเช่นกันนะครับ ผมก็คิดว่าเดี๋ยวจะนำนะครับเอาเนื้อหาบล็อกเชนอะไรต่างๆเนี่ยมาสอนลงในช่องนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยได้ศึกษากันนะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้ครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ทุกคนนะครับ ยังไงก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองนำความรู้นำไอเดียที่ได้จากวิดีโอนี้ครับไปลองต่อยอดกันดูนะครับ หากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ และเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะ support ช่องปฏิภาณเพลงพาว Channel นะครับทุกคนก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกรายเดือนได้นะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือ support สนับสนุนนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปได้นั่นเองนะครับ ยังไงผมก็จะผลิตวิดีโอเนื้อหาดีๆแบบนี้ให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้ศึกษากันต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและ support ผมเสมอมานะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการเรียนรู้ครับผม แล้วเจอกันครับ